โอเค สัปดาห์ที่แล้วผมพูดถึงตัว แผนการสอบไป แล้วก็ ขอรีวิวแบบสั้นๆอย่างรวดเร็วเลย ดาวน์โหลดนะ วิชานี้จริงๆคนสอนมี3คนมี ผมนะครับแล้วก็อาจารย์จันทิมาอาจารย์รัฐประกัน ก็ เข้าเรียนในห้องนี้แต่ครั้งนี้ผม on เขาเรียกอะไรนะ record ไว้ให้ ว่าได้เป็นหลักฐานเอาไว้ดู บอร์ดที่เราจะใช้ เป็นหลักในส่วนใหญ่เราจะใช้บอร์ดทดลองตัวใหม่ที่อยู่บนโต๊ะตัวเก่าจะตัว DT1 นะครับซึ่งเก็บไปแล้วตัวเบลอเลยตัวใหญ่มาก แล้วใช้งานไม่ค่อยดีของคุณได้บอร์ดใหม่ หวังว่า วันนี้เราจะได้ทดลองเล่น นะครับแล้วก็เอาตัว IC มาต่อ IC เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า IC แต่ละตัวในดิจิตอลวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร แล้วก็นักศึกษานั้นมักจะต้องใช้ Arduino Uno R3 ซึ่งมีใน Tinkercad ก็ใช้ Tinkercad ในการ simulate คราวที่แล้วผมบอกไปแล้วเข้าเรียน 10 รายงาน 30 รายงานจะเริ่มส่งสัปดาห์หน้าเพราะสัปดาห์หน้าจะเริ่มแลบที่1นะครับส่วน midterm 20 final 20 แล้วประมาณสัปดาห์ที่ 4 ผมจะถามหัวข้อโปรเจกต์และเพื่อนร่วมทีมนะครับตรงนี้ก็เป็น midterm 20 final 20 และโปรเจกต์ 20 โปรเจกต์ 20 ที่ผมแจ้งไว้เพราะว่าเลคเชอร์ขอเอาคะแนน จากวิชาผมไป 10% เขาไป weight คือจริงๆผมจะให้คะแนน 20 เข้าไปแล้วเขาก็ไป weight เป็น7เก็บเป็น 10% นะครับรวมหมดก็เป็น 100 ครั้งที่แล้วก็ intro นะครับถึงข้อตกลงมาแล้วนะครับหวังว่าวันนี้คงไม่ได้เจอ รองเท้าแตะ นะครับถ้าเจอก็ตัด 2 คะแนน ตามที่ตกลงกันไป วันนี้เราจริงๆมันควรจะ Introduction to DT1 แต่ว่า เก็บไปหมดแล้วนะครับเก่ามากใช้มาประมาณเกือบ30 ปีคุณได้ เล่นบอร์ดใหม่งั้นวันนี้ก็ เล่นอย่างทนุถนอม ให้รุ่นน้องได้ใช้บ้าง ก็พยายามผมเป็นคนสั่งซื้อบอร์ดตัวนี้เองนะครับพยายาม ให้เขาติดตัวเขาเรียกอะไรนะ protection เมื่อนักศึกษาต่อวงจร ช็อตมันก็จะดังแบบคล้ายๆบอร์ด circuit ที่นักศึกษาเรียนไปเมื่อ Basic Circuit and Electronics เมื่อเทอมที่แล้ว อ่ะ PowerPoint ใหม่รวดเร็ว อันนี้คือ PowerPoint ที่จริงๆน่าจะใช้เมื่อครั้งที่แล้วแต่ไม่เป็นไร Introduction ตัวนี้นะครับเป็น 256 สำหรับภาคคอม ครับ Digital System Lab จะเรียนควบคู่กับ Digital Lecture หรือจะต้องผ่าน Lecture ถึงจะเรียน Lab ได้ คราวที่แล้วผมแนะนำแผนการเรียนไปแล้วว่าสัปดาห์แต่ละสัปดาห์เรียนอะไรบ้าง มีเกณฑ์การวัดผลยังไง นะครับแล้วก็ตัด F ที่เท่าไหร่ ตัด F ที่เท่าไหร่ทุกวิชาผมเห็นเขาตัดที่ ตัด F ช่วยฟัง ทุกวิชาผมเห็นก็ตัด F ที่ 49 แต่วิชานี้ผมพลาด ผมไปตัด F ที่ 50 แต่คิดว่าไม่น่าจะมีผลกับพวกคุณเพราะว่าพวกคุณจะอยู่กลุ่มแถวๆนี้ ครับ30รายงานก็30คะแนนผ่านแล้ว คือรายงานกับเข้าห้องเรียนเนี่ยรวมกัน40คุณไม่ต้องสอบก็ได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอย่างนี้จริงๆอ้าวอาจารย์ตัด F 30ใช่ไหมงั้น midterm ไม่เข้า final ไม่เข้ารายงานไม่ project ไม่ทำเดือดร้อนผมเนี่ยนี่ก็ ตัด50แล้วนะ แต่วิชาอื่นก็ตัดกัน49ก็ไม่เป็นไรผมว่าพวกคุณจะอยู่แถวๆนี้ จริงนะครับ ไม่เป็นไรก็เอาตามนี้แล้วกัน ใครทะลึ่งได้50มาก็ สวยไปนะครับ F เนี่ย เพราะว่าเราตกลงกันที่ ด็อก51ใช่ไหม มาดู Boolean logic ดีกว่าครับ คำว่า Boolean logic กับ ตัวที่เป็น วิชาตรรกศาสตร์ที่นักศึกษาเคยเรียน กับเซต เคยเรียนใช่ไหมครับเซตกับตรรกศาสตร์สมัยมัธยมปลาย เวลาเราเจอพวก Boolean เราก็จะเจอแบบ ถูกกับผิดใช่ไหม false ก็คือผิด นะครับส่วน true ก็คือถูกนะครับ จริงๆเราสามารถแปลงสัญลักษณ์ ผิดกับถูกเนี่ยเป็น0กับ1ได้ ครับ0กับ1ทางดิจิตอลผมอธิบายในเชิงดิจิตอลดีกว่าครับ ก็จริง true ก็ representation ด้วย1นะครับส่วน false ก็ representation ด้วย0ถ้าผิดก็คือ0ถูกก็คือ1ในวิชา logic ส่วนอันนี้ผมก็ไม่ทบทวนแล้วนะเพราะว่า นักศึกษาคงใช้ brainboard หรือว่า protoboard มา อย่างคล่องเมื่อ basic circuit and electronics อยู่แล้ว ก็คือ จริงนะครับเพราะว่า section คุณเป็น section ที่คะแนน ตัดเกรดเมื่อเทอมที่แล้วสูงที่สุด หรือเปล่า ก็ จำไม่ได้ ก็คือน่าจะมั่นใจได้ว่าสามารถใช้ เบรนบอร์ดได้อย่างคล่องแคล่วเพราะถ้านักศึกษาต่อเนี่ยตรงสีเขียวนะครับถ้าเอาต่อสีเขียวด้วยกันเนี่ยจะช็อต อุปกรณ์หรือบอร์ดก็จะเตือนนะครับสีน้ำเงินข้างล่างนี้ก็ช็อตเพราะฉะนั้นถ้าเวลา คุณรู้บอกว่าตรงนี้มีแถบตรงกลางไว้ป่ะทำไม ถ้าไม่มีใครตอบผมจะถาม อะไร ไม่ผมถามคุณถามว่าอะไร ผมถามว่าไอ้แถบเทาๆตรงกลางมีไว้ทำไม
แบ่งช่วงเข้าไปต่อ
นี่คือคิดก่อนถามเอ้ยคิดก่อนตอบเลยใช่ไหมขั้วบวกกับขั้วลบมันคือเส้นสีแดงๆกับสี ทั้งหมด เปิดถูกนะตามฟ้าหน้าตา เหมือนจะตอบได้ ไอ้เทาๆตรงนี้มีให้ทำอะไรครับ เก่งมาก ตรงนี้ครับหน่อยครับ ถึงแม้จะเข้าเรียนสายบ่อยแต่ว่า ไม่สายจะโอเค ก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้ลองเอา IC เข้ามาเสียบ เพราะถ้าตรงนี้ไม่มีช่องเนี่ย นักศึกษาเสียบ IC ที่แถว I กับ J ได้ป่ะ I กับ J ไม่ได้นะมันจะช็อตเพราะฉะนั้นเวลาเสียบ IC นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทดลองแค่ AND gate ตัวเดียวออกแล้วเลิกคือให้แบบ ใช้บอร์ดเสร็จแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยเริ่มแรง คือผมก็ไม่รู้จะออกแบบ วิธีการสอนการใช้บอร์ดเนี่ยก็ เอาการทดลองที่หนึ่งตอนหนึ่งมาทำเลยแล้วกันเพราะนักศึกษาต่อ IC ได้ ป้อน logic 1เป็นป้อน logic 0เป็นดู output เป็นก็โอเคแล้ว ก็หมายถึงว่าใช้บอร์ดได้หมายถึงว่าในการทดลองหนึ่งครั้งหน้าก็คงทำการทดลองได้ มาถ้า IC ต้องเสียบตรงกลางนะอย่าทะลึ่งไปเสียบไม่ข้างบนข้างล่างหรือ เสียบด้านบนบวกลบก็ไม่ได้นะครับ IC ควรจะเสียบ ตรงช่องตรงกลางเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องดึงขา IC มาใช้ Tinkercad ก็ฝากเอาไปดูที่บ้านแล้วกันครับก็ไปเลือก LED ไปเลือก R ก็ simulate เล่นๆตามการทดลองของผมก็ได้ Tinkercad ไม่มีอะไร เพราะว่าในเทอมนี้เราจะเน้นการใช้งาน ของจริงเป็นหลักนะครับฮาร์ดแวร์ที่อยู่บน โต๊ะเนี่ย หมดไปแล้ว PowerPoint อันแรก มาดู PowerPoint อันที่สองที่เมื่อกี้ผมไม่ได้อธิบายคำว่า true กับ false AND gate เหมือนกับ operation อะไรในทางคณิตศาสตร์ครับ มีใครรู้บ้าง คูณถูกว่า ก็ and ก็ and นี่เหมือนกับการคูณ แล้วถ้าในเซต and จะเหมือนอะไรครับ เป็น union นี่ชื่ออะไรนะ Union นะ Union คือบอกให้ก็ได้ Union ก็คือ OR gate แต่วันนี้เราไม่ตอบก็คือการบวก แต่คงไม่ได้เข้าไปนะครับเข้าไปสอนในการทดลองที่หนึ่งครั้งหน้า อะไรนะ การคูณคืออะไรครับ0คูณ0ได้อะไรเอา0คูณ1ได้ เฮ้ย1คูณ0คุณตอบไม่ได้คุณดูตารางแล้วตอบตาม อย่าคิดเองพอคุณคิดเองแล้วคุณมั่วไง โอเค1คูณ1ก็ได้1แต่ในดิจิตอลเราเนี่ย นักศึกษาลืมเขาเหมือนอาจจะต้องล้างระบบ ไปเลยนะครับ1บวกกัน1จะไม่ใช่2อีกแล้ว ถ้าเป็นดิจิตอล1บวก1ได้1ผิดนะครับ1บวก1ได้1ต้องมีตัวทด ทดอะไรครับ แสดงว่าเคยเป็นเด็กช่างว่าตามมา อ๋อไอ้นี่ เคยเรียนช่างมาใช่ป่ะ ก็ คือพวกช่างก็คงเคยต่อวงจรคือซึ่ง วงจรดิจิตอลที่คุณเรียนเทอมนี้น่าจะ ง่ายกว่าที่คุณ เรียนมาเมื่อสมัยเรียนครับ ได้ครับเดี๋ยวขอท้ายชั่วโมงเลยครับ เพราะว่าผม record อยู่ เดี๋ยวเปลืองเขาเรียกนะ เมื่อที่ memory ในการ ทบทวนของเพื่อนเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ จะทดลองการทดลองตัวเดียวก็คือ AND gate ซึ่ง AND gate จะเรียกว่า 74LS08 นักศึกษาเปิดกล่อง กล่องเนี่ยจะ ไม่ถูกเคลื่อนย้ายนะ หมายความว่ากล่องเนี่ย คุณจะเห็นหมายเลขกล่องและเลขหมายเลขที่นั่งคุณจะอยู่มันจะตรงกัน ถ้าใครทำ IC เสียเยอะ ทำไหมครับอะไรนะ ไม่ได้ให้จ่ายจะตัดคะแนน ก็คือใช้ระวังหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันจะรู้ว่ามาจากโต๊ะคุณเนี่ยทำไมนี่นั่งคนเดียวอ่ะ เพื่อนยังไม่มาวะหรือว่า คือวิชานี้อ่ะ ไม่มีกล่อง ตายแล้ว โต๊ะไหนไม่มีกล่องยกมือ แล้วไอ้โต๊ะนี้มีกล่องปะ เอาให้เพื่อนยืม เดี๋ยวข้าวหน้าผมคือผมเข้าใจว่าเขาจะวางไว้ที่โต๊ะไง เปิดเลยเปิดกล่องเลยแล้วหยิบตัวนี้มา 74LS08 นะครับหยิบตัวนี้ ฮะ เอามาให้ฟ้าใส เอาไปก่อน เฮ้ยแต่ว่าคุณทำการทดลองคนเดียวไม่ได้นะเพราะว่าจุดประสงค์วิชาเนี้ย มันผมเขียนไว้ว่า เดี๋ยวตอนหลังคุณจะถูกถามเนี่ย ผมจะเขียนจุดประสงค์ว่า คุณได้ร่วมทำงานเป็นกลุ่ม มันจะไม่ผ่านนะ ผมจะโดนวิชาแลบตกเนี่ย งั้นคุณอาจจะต้องหาเพื่อนทำคนเดียวไม่ได้ เพราะว่า เขียนไว้อย่างนั้นเจอแล้วใช่ไหม เจอแล้วนักศึกษาช่วย เสียบลงไปที่บอร์ดนะครับเดี๋ยวผมเปิดบอร์ดให้ดูนะ ผมลงรูปบอร์ดไว้ในนี้แล้วนะครับ เหมือนจริงมากเพราะถ่ายมาจากของจริงนะครับ เปิดเครื่องครับแต่ก่อนเปิดเครื่องเนี่ยมันจะมี ผมทำสัญลักษณ์ว่าสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงไหน ก็ใครเปิดไม่เป็น ถ้าเปิดแล้วไม่ติดแสดงว่า ไม่ได้เสียบหม้อแปลง หรือไม่ก็ไม่ได้เปิดสวิตช์ที่โต๊ะ มีอยู่สองอย่าง สวิตช์หนักมากนะครับช่วยใช้แรงนิดนึง ถ้าคุณใช้เล็บเกี่ยวนี่ถึงก็ฉีกได้ พอเปิดมาคุณจะเห็นไฟระยิบระยับ คือไม่ได้ต้องการให้ชมความสวยของบอร์ด แล้วคุณก็เอา IC นี่ที่เมื่อกี้ผมไม่หาตัว 74LS อะไรนะ08 08 คือ AND gate หรือ OR gate ครับ AND เพราะวันนี้บอกอยู่แล้วจะสอนแค่ AND ตัวเดียว ก็เสียบลงไปครับเสียบลงไปตรงกลางเนี่ย ดัดขาได้นะครับ เนี่ยเสียบลงไปอย่างเงี้ยอย่างที่ผมว่า คือผมไม่สามารถวาด IC ได้งั้นก็เอาเป็นก้อนๆดำๆไป เจอหรือยังครับ 7CLS 08 ตัวนี้คือ AND gate นะผลการทดลองของมันก็คือ input ถ้ามีศูนย์เมื่อไหร่ output ก็เป็นอะไรครับ สอนแค่ตัวเดียวนั้นน่าจะทำได้ โอเค ต่ออันนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็เปิดไฟ Logic Input จะอยู่ตรงนี้ครับ Input จะอยู่ข้างล่าง เห็นสีเขียวอะครับ สีเขียวแล้วที่มันสับมาเนี่ยมันสับมาที่ไหน Off ใช่ไหม แล้วสีแดงอะครับ On แสดงว่า เวลากำหนดเนี่ยนะครับก็เป็นการกำหนดให้ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปิด แลบการทดลองที่หนึ่งนิดนึงนะครับ นี่คือการทดลองที่หนึ่งครั้งหน้าที่นักศึกษาจะต้อง ทำการทดลองหัว การทดลองจะเป็นอย่างนี้ครับการทดลองที่หนึ่งเรื่อง TTL Logic Gate งั้นวันนี้เราก็ทำการทดลองแค่ตัวเดียวคือ AND Gate นะครับใน1 IC เนี่ยจะประกอบเกตได้ทั้งหมดกี่ตัวครับ4รู้ได้ไง ก็ ในรูปมันบอกอยู่เนี่ยมี1 2 3อยู่ข้างบนก็4ตัวสุดท้าย ก็เวลา นะครับผมสโคปมาที่ตัว ของปากกานะครับ อ่ะสมมุติว่าผมมาดูที่ตัวนี้ นะครับใหญ่ชัด ถามว่า Input อยู่ที่ขาไหนบ้างครับ1กับ2แล้ว Output นะครับ3ตัวที่2ล่ะ4 5ออก ตัวข้างบน Input เป็น เฮ้ย ดูดีๆ Input ออกที่ขา9 10ออก8 Input ข้างบนใช้12 13นะครับส่วน Output เป็น11เน้นนักศึกษาดู Input Output เป็นแล้วแต่วงจรนี้จะไม่ work ถ้านักศึกษาลืมต่อ อะไรครับ ใช่ VCC กับกาว ไปต่อเลย จะได้ไม่ลืมนะครับสายไฟมีไหมอยู่ข้างล่างเนาะ ต่อ VCC กับกาวนะครับในดิจิตอลครั้งที่แล้วผมบอกแล้วว่า VCC เราใช้กี่โวลต์ครับ ถ้าใครเข้าเรียนครั้งที่แล้วว่า5โวลต์ถูกต้องนะครับ แล้ว ground ล่ะครับ ground ก็คือต่อขา7 VCC ต่อขา14ลืมบอกวิธีการนับ IC ไปนะครับวิธีการนับ IC เนี่ยนักศึกษาต้องสังเกต ตรงที่เป็นรอยบาก หรือจุดมันจะมีจุดอย่างเงี้ย จุดอย่างเงี้ย แล้วถ้าคุณนับเนี่ยมันจะนับไล่ตั้งแต่ตรงนี้ขาหนึ่งแล้วก็บนเป็นเกือกม้า ขึ้นไปที่ขา8ถึง14โอเคปะบน เดี๋ยวถ้าผิดการทดลองมันจะไม่ออกเลยครับ เป็นเวลานับขาอย่างนี้นะครับวันนี้เราจะทดลองที่1 2ออก3ก่อน แต่ IC ทุกตัวไม่ใช่1 2ออก3นะเดี๋ยว อาทิตย์หน้าจะดู นะครับบางตัวจะเป็น2 3ออก1นะครับแต่ว่าใน AND gate เป็น1 2ออก3 แต่อย่าลืมต่อสองขานี้นะครับ VCC กับ ground VCC ต่อขา 14 ground ต่อขา 7 ใครนับขาไม่เป็นบอกนะ ต่อแล้วใช่ไหม VCC กับ ground เพราะฉะนั้นเราจะ jump input ขา 1 ขา 2 กับ เนี่ยผม เข้าใจว่าสีแดงเนี่ยคือ 1 นะครับ แล้วก็สีเขียวตัวนี้ off ก็คือ 0นักศึกษาก็ต่อ input เข้าไปที่ขา gate โดยใช้สายไฟอันนี้
อาจารย์ครับไอ้5 โวลต์นี่ก็อยู่ตรงที่ไฟที่บนซ้าย
ครับ 5 โวลต์เดี๋ยว
ถ้าตรงซ้ายบน
5 โวลต์อยู่ ขา 14 มันอยู่ IC ตัวข้างบนนะแต่ว่าวนมันเกิดมาแล้วตัวเป็นขาสุดท้าย งงมีใครงงกับขา 14 ป่ะ โอเค 14 กับ 7 นี่ต่อเรียบร้อยนะ ผมจำได้การทดลองอันเนี้ย ปีที่แล้วหรือปีไหนไม่รู้ อาจารย์ถ้า1 2มันไม่ออก3สวิตช์สับนี้ก็ไม่ออกเพราะว่าลืมต่อ VCC กับ ground การทดลองก็จะไม่ออก VCC ใช้ 5 โวลต์บอร์ด 5 โวลต์อยู่ตรงไหนครับ 5 โวลต์ไฟ 5 โวลต์อยู่ไหน
ซ้ายบน
นั่นแหละไฟแดงตรงนี้
ไปเลยครับเป็นซ้ายบน
คุณจะเชื่อมเลยนะครับ อันสมมติตรงนี้ขา 14 แล้ว นะครับ ควรจะใช้สายสีแดงในการต่อ VCC และกาวอยู่ไหนครับ ไม่ใช่ กาวในบนบอร์ด กาวอยู่ไหนกาว ขากาวอยู่ไหนครับผมมองไม่เห็น อยู่ข้างๆตรงนี้ป่ะ ใช่ป่ะคนเขียนว่า GND ป่ะ จะลากสายไงเนี่ยก็ กราวก็ไว้ที่ขาลบก็ได้นะครับตรงนี้ จะใช้สีดำ แล้วก็ใช้สีดำไปต่อที่ขา7 สมมติตรงนี้คือขา7แล้วกันครับ Input ผมเข้า ขา1นะครับใช้ Input ผมใช้ขา2อันนี้แล้วกันนะครับ Input ผมใช้2นี้ อันนี้ก็ต่อ สีแดงก็1 2ออก3งั้นเอาพุทไปออกที่ไหนดีครับ เอาหนาๆเอาพุทสมมติตรงนี้เป็นขา3นะครับไปออกที่ตรงนี้เลยนะครับ ขาออกที่0แล้วกันตัวที่0ใช้เป็นสีเอาพุทผมใช้เป็นสีเขียวแล้ว ใกล้เคียงเอาน้ำเงินแล้วกันนะครับตัวนี้ทีมชาติไทยเตะ นี่คือผมต่อวงจรเสร็จแล้ว ใช้1 2ออก3มาดูวิธีการบันทึกผลการทดลองเอาวาดให้เสร็จก่อนดีกว่าไม่ใช่ ต่อวงจรให้เสร็จก่อนดีกว่า บางคนบอกวาดเลยครับเปิดเพน เดี๋ยวทำการทดลองได้เสร็จเลิกนะ อาทิตย์หน้าเราเริ่มเรียนแลบหนึ่งก็
อันนี้คือเรื่อง
จะเลิกใจเย็นครับ ยังไม่ได้อธิบายเรื่อง นะครับพูดไม่ได้เลยครับคำว่าเลิก เป็นเซนซิทีฟมาก ยังไม่ได้อธิบายวิธีการบันทึก ตารางลงไปใน การทดลองการทดลองอันนี้มันเป็นแลบที่ค่อนข้างจะเก่า เป็น LED สีเขียวกับ LED สีแดงตรงนี้อาจจะเปลี่ยนไปแล้วเพราะคุณบอร์ดใช้บอร์ดใหม่ บอร์ดใหม่คุณ output มีสีอะไรบ้างครับ output เนี่ยมองครับลองจิ้มมีใครต่อเสร็จแล้วได้บ้างได้มีงานต่อเสร็จแล้วบ้างแล้ว output คุณออกเป็นสีอะไร สีแดง ก็เข้าใจว่าแดงคือ ศูนย์ ใช่ บอร์ดใหม่ตัวนี้แดงคือศูนย์ แล้วถ้า คุณสับสวิตช์ตรงนี้ให้เป็นหนึ่งทั้งคู่เอ้ยให้เป็นเขียวทั้งคู่ได้เลยครับ ไม่ขึ้น แดงเท่ากับหนึ่ง ใช่ ไอ้สีเขียวนี่เท่ากับศูนย์การที่ใส่1 0ตรงนี้ออกแดงแสดงว่าแดงเป็นเลยครับ แดงก็เป็นศูนย์สิ ไม่ออกใช่ไหม โอเคงั้นตรงนี้มันเป็น LED ตัวเดียว ก็น่าจะมีแค่สีเดียวก็คือ แดงคือ1ดับ คือ0ครับ ในการทดลองนี้ก็คือการทดลองตัวบอร์ดเก่า มันจะมี สีเขียวกับสีแดงแต่ว่าบอร์ดใหม่คุณคือ แดงเป็น1ถ้าไม่ติดคือ0ครับ งั้นคุณป้อนตามนี้ครับลองป้อน0 0ได้อะไร LED ติดหรือไม่ติด ไม่ติดเพราะฉะนั้นตรงนี้เขียนว่าไม่ติดแล้วกันนะครับ แล้วตรงนี้ก็เขียน0แล้วถ้า0 1ได้อะไรครับ ไม่ติดแล้วถ้า1 0นะ ไม่ติด1 1นะครับเขียวทั้งคู่ เฮ้ยแสดงว่าเขียวคือ1สิ ถูกปะ
แดงคือหนึ่ง
อ๋อ1 1คือแดงถูกแล้ว1 1ภาวะอ่อนคือมันทำสลับกับบอร์ดถ้าผมเอาบอร์ดเก่ามาสอนกับบอร์ดใหม่พูดก็งงเต็กแน่นอน เพราะว่า
การก็ใช้ดับติดครับ
อะไรนะ
ดับติดก็ได้ครับ
ดับกระติดแล้วกัน เห็น วันนี้30คะแนนแรก ได้แล้วก็คือเอาตารางมาให้ผมดู Y นี่ต้องออกมาเป็น0กับ1 LED คือติดกระดับ มองว่า
ดูให้เจ็ดเอาแล้วติดกระดาษ
หรือคุณจะใส่เป็น ติดกระดับดีกว่า แดงกระดับมันดูแบบ แดงวันนี้ดับ โอเค
วันแดงดับแดงเดือด
ใช่ คือเวียดนามสีแดงไงเดี๋ยวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูล ตอนนี้ผมจะเลิกคุยถึงลิเวอร์พูลประมาณเดือน เอาเหรอไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ครับอาจารย์ไม่เคยเอา
ผม พลาดแล้ว นะครับน่าจะไปเล่าตอน ที่มันพีคกว่านี้ โอเค ใครจะส่งแลบ ก็เช็คชื่อก่อนเลย ใครทำเสร็จแล้วก็เอาแลบมาส่งก็คือ เขียนแล้ว
อาจารย์จะโดนห้องผมปั่นนะงานเนี้ย
พีรพัฒน์นี่ขาดแน่นอนใช่ไหม นพดล มาแล้ว ชินวัชรวิทย์เอ้ยวัชรวัฒน์ ชื่อ
ไม่ผมก็ทำเลยอาจารย์
ศูนย์ไป ปฏิพัฒน์ ต้องหาคู่นะเพราะว่าเอาพุทของวิชานี้ผมต้องการให้เขาเรียกอะไรนะ ทำงานเป็นกลุ่ม ได้มีทักษะในการสื่อสารกับเพื่อน ช่วยงานเหมือนทำงานเป็นกลุ่ม สรุปว่า ห้ามทำเดี่ยว โตมอน แล้วผมจะ record ไว้ทำไม
ส่งไหนครับอาจารย์ส่งในรอบที่เหรอครับ
ใช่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 